ชีวิตที่ดีที่สุด แล้วก็ต่อจากวันนี้ต่อจากชีวิตนี้ไปเพื่อให้ชีวิตหน้าโลกหน้าที่เราต้องอยู่ที่เราต้องเป็นนิรันดร์เนี่ยให้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน ลูกมันเป็นอะไรที่มีคุณค่าและมีความหมายอย่างมากลูกวันนี้พระเยซูให้กำลังใจเราโดยเฉพาะในบทอ่านที่สอง ถ้าพระเจ้าอยู่เคียงข้างเรา ใครจะทำให้เราพรากจากความรักของพระเป็นเจ้าได้ เพราะรู้สึกว่าคำคำนี้นะครับในพระวาจาของพระเนี่ยมันลึกซึ้งที่สุดในชีวิต เพราะว่าชีวิตของเราที่เป็นมนุษย์ พระเยซูไม่ปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องพรากต้องเสียหรือต้องจากไปหรือต้องตกในไฟนรกอย่างแน่นอนไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาไหนก็ตามลูก ชีวิตของพระเยซูที่พระเยซูบังเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็สิ้นพระชนตายบนไม้กางเขนเนี่ยพระองค์ลบล้างบาปของเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นมนุษย์ที่นับถือศาสนาไหนก็ตามแต่ความรักของพระมาถึงเราทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกพ่ออยากจะบอกว่าชีวิตของคุณลุงนะครับสุเมธที่อยู่กับเรา พระเป็นเจ้านะครับพระองค์รักคุณลุงอย่างมากเหมือนกันเหมือนกับที่รักเราทุกคนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับจากคุณลุงวันนี้พระเยซูก็เป็นกำลังใจให้กับเราโดยเฉพาะบรรดาญาติญาติลูกที่เราอยู่ด้วยกันที่นี่เรามีความโศกเศร้าเสียใจแน่นอนลูกมันหนีไม่พ้น ใครไม่เจอไม่รู้ลูก บางครั้งเราเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นเพื่อนเนี่ยเราเออให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีลูกแต่ลึกๆเนี่ยลูกพ่อเข้าใจว่าบางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยในความรักเนี่ยลูกมันเจ็บปวดมันบอกไม่ถูก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของเรามันเป็นความรัก แต่อย่างไรก็ตามลูกพระวาจาของพระในวันนี้ก็เตือนเรานะครับให้เราได้ รู้เสมอพูดถึงความตายเสมอเพราะความตายบางครั้งมาถึงเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน นะครับแต่ละคนที่เราอยู่ที่นี่ พ่อเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปวันไหนอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือดำเนินชีวิตดีๆลูก เราใช้ชีวิตอย่างดีในพระพรที่พระเป็นเจ้าได้ทรงมอบให้กับเราอย่างที่คำเมืองที่เขาบอกว่าตาอยู่หน้าพอหน้าบาหัน มันเป็นจะอันแต่นะครับความตายก็เป็นที่ ตาอยู่หน้าพอหน้าบาหัน มันจะมาหาเขาวันไหนบอกหูแต่ถามว่าเขาพร้อมหรือยัง ที่จะจากโลกนี้ไป เราพร้อมหรือยังที่จะไปอยู่กับพระเป็นเจ้า ถามว่าความพร้อมและเราจะพร้อมได้อย่างไรและเราดำเนินชีวิตอย่างไรในโลกนี้เนี่ยแหละ รักพระเจ้ารักเพื่อนมนุษย์ทำหน้าที่ที่